ครับสวัสดีครับเอฟซีทุกคนนะครับเนาะรับมือี้พอเตรียมพามาติดตามเลขพ่อบ้านสวนนะครับเด้อเห็นไหมครับพ่อเราให้งวดวิ่งบนเจ็ดกับสี่เน้นที่เจ็ดเจ็ดกับไม่ดีพี่น้องแต่ว่าจับคลมีศูนย์เจ็ดสามเจ็ดหกเจ็ดออกหาเจ็ดนะครับวันที่สิบหกที่ผ่านมาครับบ้านที่สวนล่างวิ่งล่างหกกับแปดเน้นที่แปด ปด้าตัวเดียวพี่น้องเข่าตรงๆเลยนะครับอันนี้ส่วนเลขประมาานากันล่างนะครับเท่อนี้ศูนย์หกแปดเก้าเลขปรามาานากันแต่ว่ามาตัวหนึ่งรับกับมาแปดนะครับพี่น้องอันนี้เลขเลขจับวิ่นกันในนีนะครับก็บปรากฏว่าเขาทั้งบนทั้งล่างนะครับเนาะมีหามีเจ็ดมีแปดทุกคนละแถวครับ เดี๋ยวมึงมาเบิ่งน้ากันเนาะครับเนาะครับสวัสดีครับพี่ลุงสวัสดีครับสวัสดีครับอ๋มือนีพ่อลุงมาหาหอดเงินมาบานเบาแหลมเรื่อมือนีพี่น้องเอฟซีเอามาเบิ่งน้ากันเนาะพี่น้องเนาะงวดวันที่สามสิบตัวงวดนี้เนาะสามสิบท่านว่าครับผมสามสิบท่านว่าเขาเค็งๆหน้าบัตรหนึ่งวดนี่โคกสุดท้ายเราพี่ลุงเเาคิดว่า ที่าดเจในของคนปีใหม่อเออเอฟซีเลยสกๆใส่ปีใหม่นี่สกๆเลยบรู้ว่า,วาหัวใจแล้เอฟซีโชคดีมันได้ยม่รู้จมันรตขั้งัวมันตขั้ักพวเแนี่ยวท่างรงไทยปีเกา่าแต่ละที่แม่ตั้งจริงแต่ว่าเขงไมยมันจะตัดมันจะตัดสิบหกเลย นบอเออันนี้เป็นหัวหัวแรกดิมันเป็นสามชิ้นด้วยแต่เป็นวันที่หนึงห่งอเนะี้คือยีที่ความากกับสองเทยบกันที่ว่าโอเคเนาะหอว <ừ. S 2> ยี่พันยีอสอน <ừ. S 2> ่สองหมือคิดสองหมวคิดเกาเกาศูกับศู์เกาเจ็ดคิดต่อกันเลยก็ <ừ. S 2> อบอกเรีกว่ามั็นเดิเพ็บอกเรียบร้อยไม่รู้ว่าที่เป็นวัวใดนะ

ศูนยเจ็ดแปดศูนห้าหนึ่งแปดหนึ่งเอาตัวกันแล้วอ่ะตัวกันตัวกัน หกหกชุนซุน嘛ว่าเหล็กสุนซุนออกอยู่ว่กมันมันมาซุนเลยมาูนเลยโอ้เน้นซูนเจ็ดกับห้านึ่งเน้น0ูนเจ็ดกับห้าหนึ่งไนดะ้พี่น้องเนอะ อิ่งล่าง0ูนย์กับเก้าศสอง อันนี้่าวนววว้ำกัดโมลูกยุ่นลยละแต่ว่าตังเลขแรงก็ยู่นเลยละตัวนึงติดนี่เหรอที่สองหางติดศูนหาครับเก้าสองสองหางเนี่ยสามอ้า เจ็ดแปดเก้าอันนี้เป็นเลขวิ่นนะครับแมนคนละแถวคนละแถวเลขคนละแถวแถวมาใช่กันนี่คือคนละแถวแมนบนล่างยั่นี่เลยอืมมาจีล่ากับเขาบนล่างนี่เนาะเขาทั้งบนทั้งล่างทั้งบนทั้งล่างครับผมครับพี่น้องเอฟซีกับครับผมอย่าลืมนะครับเนาะครับมักชอบตัวไลที่มันมีจดกันกับเลขวินครับผมของพ่อบาร์วนเลขที่บ่มาทำกันสูตร เด็กบนลังีนี่สูตรเก้ากะบนอันนี้บ่มานำกันห่าสี่ห้าหกเก้าบนเก้าสูตรที่พันยดสองน ศูนยหนึ่งสองสามเจ็ดแปดบมมาดูกันเออคำน,นั้นคำนันสีพิษไปต้องกันนี่เหล็กซีหกตตวเดียว,ว,วสี่หกตตวเดียวไปได้่มันม่สวางงาวันเด่นลเนาะเอาเลยเนาะสง่างงเนาะ วดตี่พามาเขาตรงตรงนี่นลุงงวนนี่กลับบอกลุงกลับไปก็ดีเนาะกอว่าไมาหัวหลกก็ละเทาหมดือก็ละเาเือ็ล้างมันชุดลางนี่มันจะไปทำานัลยอ่งนจับหาสูนสวนหาเหใ่ปะ่เข่าสองว่เก่าซีเ่าหกเข่าีเก่าหกก็ง เลขมาน้ำกันเลขศูนย์เจ็ดเลขปรมาน้ำกันเลขหลังเลขหลัลงเสีา้าวชสี้าวหกเสี้เก่ามาที่นี่ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เก่านี่คือพวกไปดน้ำกันเลยนะมันมันจะเหลืออยู่มันจะเหลืออยู่ศูนย์ห้าหรอมักศูนย์สามก็นเลยแต่ว่าเอาอีกศูนย์หนึ่งก็จะว่าสามนิดปรมาณปะมาณไรแปดบวกหาเป็นสิบสามนะเออ,เอ,อ ก็ฟ้าเบิ่งอยู่พ้เบิ่งยัครับมีเินไหมพี่ลุงมีเห็นนเลยเดนหน่อยเดินหอยเดนหน่อยเอาเงินหมารับลุงตับเอาขอบคุณอะไรนครับเดี๋ย่ลุงนะครับรับคุณมากครับได้ดีไหมครับขอบขอบคุณแทนพี่น้องทุกคนมาเบิ่งหนึ่งคำหน้าจะสรุปให้พี่น้อง ไปอเามลเห็นนะบกนอก <c oughs> พี่น้องชนะัดเจนเนาะพี่น้องเนาะพ่อบ้านสวนนะครับเริ่มหัว,หวที่ผ่านมาแปดห้าเข้าตรงๆนะครับล่างแต่ว่าบนวิ่งเกียเก็ยกับมาอยู่แต่ว่าหึงจับครูบาถือเนาะพี่น้องเนาะนี่ นี่คือสถิติเกาสิบหกคันว่าครับอันนี้ก็แปดห้าเข้าตรงตรงครับวันนี้เพราะอะไรพี่อิงบนศูนย์กับหนึ่งนะครับศูนย์เจ็ดแปดศูนย์ห้าหนึ่งแปดหนึ่งเน้นศูนย์เจ็ดกับห้าหนึ่งนะครับเด้อตัวกันนั่นหกหกศูนย์ศูนย์นะครับส่วนเลขชุ่มนี้ให้วิ่งกันก็ได้ครับมากจับคู่ได้นี่นะครับอันนี้เลขคือเลขโบมาน้ำกันนะครับ มาในส่วนล่างโอ้แม่นับพี่น้อง07กับ51นะครับเด้อบนล่าง0กับ9นะครับ05กับ92พี่น้องกับตัวน้ำนะครับส่วนอันนี้เลขล่างไม่มาด้วยกันนะครับเด้อ07 89เลขไม่มาด้วยกันเนาะครับเนาะเอาหอยโขดๆมันมัอีกเด้อพี่น้องมาเลยชุดกับชุดหนึ่งชุดสองชุดสี่ชุดหกวะครับขันมาชุดเราก็ชุดน่ะแต่วันเดียวกันได้เลย ชคดีเซปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะวันที่30ธันวาคมแม่บ้านกับช่เกนะครับครับเอาเขามาแล้วจะเลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์พอเตียมน้ำแดงนะครับเนาะเพื่อเป็นกําลังใจพอเตียมน้ำนะครับสุดท้ายทายสุดนี่พอเตียมก็ข้อกับขอบคุณเอฟซีทุกคนนะครับเด้อรับปีใหม่นี่ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเนาะขอให้โชคๆมันๆให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกคนนะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้พอเตียมกับมี่แคนนี้เนะครับเนาะเอาไว้พ่อกันอีูคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม